พี่น้องที่รักมื้อนี้ก็ผัดหอยแมงภู่พี่น้อง หอยแมงภู่ค่ะ มีกระเทียมมีถั่วฝักยาวพริกขี้หนูสดนะคะ ใส่โหระพาพี่น้อง อันนี้โหระพาค่ะเพื่อนๆโหระพาค่ะ มามาผัดกันเพื่อนๆ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ บ่ได้ผัดกินนานนะพี่น้องหอยแมงภู่วันนี้ก็เลยขึ้นได้ขึ้นอยากก็เลยมาผัด ใส่กระเทียมลงไปนะคะเพื่อนๆย่ายใส่กระเทียมนั้นได้พี่น้องใส่กระเทียมไทย แล้วก็เขาที่มีกินรสข้าวนี่ก็ใส่แต่กระเทียมไทย ถ้ากับข้าวบ่มีกลิ่น แห้งก็ใส่เองนะ ใส่กระเทียมจีนก็ได้พี่น้อง นี่อันนี้ใส่กระเทียมไทยสองหัวนะคะ หอยเขาก็ลวกมาสุกเรียบร้อยเนาะพี่น้องหอยสมัยนี้ ลวกไว้ให้เรียบร้อย บ่ต้องมาแกะมางะคือสมัยก่อนนี่สมัยนี้ ง่ายเบิดแล้วพี่น้องหาแต่เงินมาซัพพอร์ตอย่างเดียว ใส่หอยลงไปค่ะหอย อันนี้พัดจานใหญ่พี่น้อง โอ้โทษค่ะพี่น้องโทษโทษผู้เฒ่าจาม ใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะพี่น้อง ตามแต่มักใส่เนาะรสอ่อนรสแก่เนาะ คนกินบ่คือกันโอ้โทษโทษนะ ผงนัวนิดเดียวพอบ่ต้องใส่หลายพี่น้อง น้ำมันหอยก็นิดเดียวนะคะ กินหลายก็ดีไขมันอยู่ กินเป็นไขมันเด้อน้ำมันหอย ถามว่ามันแสบบ่มันก็แสบของมันทำไมก็เพียงเนาะน้ำตาลก็นิดนึงนะคะเด้อ แล้วแต่คนชอบรสจัดก็ใส่เยอะนี่ยายบ่มักรสจัด รสอ่อนๆเพื่อนๆเป็นคนบ่มักกินรสจัด ถ้าเขาเฒ่าแล้วกินรสจัดมันก็บ่ดีต่อสุขภาพเนาะ สมัยนี้มีเบิดนะพี่น้องอยากกินหยัง สมัยใหม่เนาะจะอยากกินของทะเลบ่กินนะพี่น้องเด้อขั้นบ่ลงหมองนะผม ตอนนี้มันสมัยใหม่แล้ว อันนี้ถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆใส่เข้าไปค่ะพี่น้อง ฝักยาว จืดพี่น้อง รสชาติยังจืดอยู่หน่อยนึง ได้ใช้สองอย่างนะใช้ทั้งซีอิ๊วขาวทั้งน้ำปลานี่พี่น้องพอค่ะ ใส่เยอะไม่ได้เค็มมาแล้วแก้ยากพี่น้อง เอาเขาเค็มแก้ยาก แล้วเขาจืดแก้ไม่ยากค่ะ เราก็ใส่โหระพาลงไปเพื่อนๆโหระพาเด็ใส่เครื่องสวนเลยพี่น้อง ดับคาวเนาะ ผัดหอยขาดขาด ขาดพระเอกก็ไม่ได้นะคือโหระพาพี่น้อง แซ่บ ผัดหอยนี่ต้องโหระพาคือพระเอกนะพี่น้องเด้อโหระพาก็ต้องให้สุกค่ะพี่น้อง ไม่สุกแล้วจะดำเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ระว่างปึ๊บคือกะเพราบ่ได้มันดำ เราต้องผัดให้สุกเพื่อน หอมพี่น้องหอมโหระพานะคะเพื่อนๆใครว่างก็ทำกินค่ะ ใครว่างก็ซื้อตามอัธยาศัยเนาะพี่น้องเนาะ ยายก็สวแล้วก็ว่างอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดกินตะกี้ก็ซื้อเพิ่นคือกันล่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้เราเป็นวัยพักผ่อนแล้วบ่เป็นวัยเฮ็ดเวียกแล้ว อยากหยังก็เฮ็ดกินตามใจปากเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงแซ่บๆกินอยากอะไรก็ปรุงอร่อยอร่อย ยายสิผัดแห้งๆมัน บ่อยากน้ำบางมื้อก็ผัดอยากใส่น้ำอุจุ มื้อนี้ผัดแห้งๆอืม ใส่ถั่วใส่พริกไปพี่น้องเขาเอิ้นผัดทั่วทีปทั่วแดน <laughs> แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ผัดทั่วทีปทั่วแดนนี่เนาะพี่น้องเนาะอร่อยนะคะ แค่นี้เราก็ได้ผัดหอยแมงภู่แซ่บๆแล้วพี่น้องใส่โหระพาหอมๆนี่ ทำไม่ยากหรอกเพื่อนๆทำกินเอานะคะใครว่างก็ทำกินค่ะว่ะใครว่างก็ซื้อเด้อพี่น้องตามอัธยาศัยเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ยากเสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นบ่พี่น้องซ้ำนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผัดไม่ยากค่ะ กินด้วยกันไหมคะ ผัดหอยแมงภู่ใส่โหระพาแซ่บๆแซ่บมากพี่น้อง อร่อย